ผมไม่ได้มาไม่ได้มาโต้เวทีกับพวกคุณนะอย่างผมดูเจ๊จุกของสามเนี่ยผมเห็นนะ เห็นความเป็นจริงทั้งหมดแล้วคุณจะมาปฏิเสธ
อืม
ว่าผมไม่มองแน่ ถ้าคุณแน่จริงถ้าคนเกลียดรัฐบาลเยอะคุณทำไมไม่ไปจัดสนามหลวงอะทำไมคุณไม่ปิดประชาธิปไตยแล้วก็ตั้งเวทีดูที่จะมีคนเกลียดคนไล่กี่คน แต่ที่คุณทำคาร์ม็อบเนี่ยเพราะคุณต้องการป่วนป่วนเมือง เพราะมันจะได้สะสมกับรถชาวบ้าน รถคุณมาร้อยสองร้อยคันนะมันมีรถชาวบ้านที่เขาติดเขากลับบ้านไม่ได้ที่เขาไป
อืม
ที่เขาวุ่นที่เขาเดือดร้อนเท่าไหร่อ่ะคุณจะมาบอกว่าคุณมาทีละสามพันสี่พันคันผมไม่เชื่อพี่ก็เสียใจว่า พี่อยากให้คนไทยอ่ะประเทศไทยเราตอนนี้มันไม่ได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันจริงๆมันเป็นน้ำกับน้ำมันแล้วมันเข้ากันไม่ได้แล้วพี่ พี่กับรัฐบาลก็ เงื้องาราคาแพงรัฐบาลโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์ก็น่าสงสารพรรคร่วมก็คอยจะตีกินเดินทั้งสุขศึกในศึกนอกน่าสงสารเขานะน่าสงสารเขานะแต่ที่พี่พี่ บางคนเนี่ยมาด่าพี่ด่าแบบเห็นแก่ตัวมากเห็นแก่ได้มากอะ ด่าแบบไม่มีข้อมูลน่ะ ด่าแบบไร้สาระพี่ก็ขำ